มาเที่ยวห้างอีกแล้วค่ะ ซื้อของ เหลนจ้ะเหลน เหลนน้อยน่ารัก ซื้ออะไรดีนะหืมซื้ออะไรดีคะไอ้ซื้ออย่างดีหืมซื้ออย่างดีหืมดิ้นแนวแนวอยู่นี่บ่แม่นนะคือว่าเปลี่ยนเอาตัวขายดีๆ
เอาไปไว้กับเขาก่อนเฮากะไปโยยักคือหมายถึงว่าบัดยามออก
โอ้โมยนะ
บ่แม่นหมายถึงว่าบัดยามเฮาสิเมื่อเฮาจั่งจ่ายเงินเฮาจ่ายถิ่มไว้เฮาฝากไว้หั่นนะ
อ๋อ อ่าก็ได้คันบ่ลืม
บัดยาม โยยักคือ
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เอาหยังก่อน
เก่งจังเลย ขับรถบึ้นบึ้นอยู่พุ่น
ให้ยืนบ่หนัก
ขับรถบึ้นบึ้นอยู่พุ่นบ่หนักบ่ก็เอาไปไว้นำเขา
โอ้ อันนี้เก้าอี้แดงๆนี่หน่อย
อ๋ออืม
บ่เอาบ่ล่ะ
เอาไปนั่ง <laughs>
คือแหม
เก้าอี้นวดหรือเปล่าเนี่ยเก้าอี้นั่งอืมไฮโซไฮซ้อยตายวันนี้มาเที่ยวกันใหญ่เลยจ้ะญี่ปุ่นไม่กลัวโควิดหรอกจ้ะกลัวแต่อด
เดี๋ยวสิไปเบิ่งกับมันใหม่อยากได้ตู้โซ่นะสิเอาราคาสองใบสองใบอะส่ำนั้น
เอาอะไรดีเนาะ
สามใบเอาตู้ใหญ่ๆแต่ว่าสิไปเบิ่งร้านรีไซเคิลอีกร้านหนึ่งอยู่ดอกอยู่ทางเหนือพู้นน่ะ
อืม เออแม่นอยู่
เออทางนี้มันก็แบบนี้เนาะ
อืมแม่น
อันน้อยๆก็มักอยู่
ทางนั้นสิแพงพร้อมนะ
เออเออถ้าไปเห็น
โอ้ยทางเหนือบ่มีหยังดอกอย่าไป
เดี๋ยวบ่มีหยัง
ไปทางโนมัตสึนั่นบ่
อันหม้องนวิทย์มักไปซื้อ
ฮาร์ดออฟไปฮาร์ดออฟฮาร์ดออฟ
ฮักเอา
ฮาร์ดออฟบ่งามคือร้านนี้เด้พูดถึงเฟอร์นิเจอร์
มันซื้อใหม่เลยอะมัน
อืม
หาตามหา
ได้โต๊ะตัวหนึ่งเนาะ
แต่ว่าเขาว่าคุณป้าสิให้ว่าซั่นคุณป้าเลาสิให้ว่าซั่น
เออก็คือกันนี่ล่ะว่าหันนี่
เอาผ้ามาให้มึงมาหั้นนี่ก็เลยว่า
คือกันนี่ล่ะอุ้มอ้าวมีหมาด้วยจ้ะห้างนี้หมาเที่ยวได้ไหนอะไรคะอะไรคะตะขาบ <laughs> ตะขาบ
เอานี่รู้จักไหมนี่อะไรอะ
ตะขาบไว้กลัว
อะไรเอาเปล่าเนี่ยโอ๊ยเยอะๆๆเอา
ไม่ย่านมีแต่สิเอาไปกัด
สีสันสวยงาม
จะเอาไปกัด
อุ้ยแมงสาบเอ้ยมีฮอดมีคือตาฮักแท้อันเขาฮ้องหยังเกาะตะขาบ
มีหมด น้ำลายฟูมปากจ้ะ
เอาของเล่น
หนูน้ำลาย
ไปออกจากสวนสัตว์เถาะเหม็นขี้มันแหม
<laughs>
ไปไปไปทางพู้นล่ะไปจ่ายเงินพู้น
ไปค่ะ
ไปทางพี่ล่ะ
ไปทางนี้
จ่ายเงินถิ้มไว้บัดยามนั้นพาออลลี่ไปย่างมึงทางพู้นน่ะ
ว่าเขาบ่กินข้าวเที่ยงเด้เขาคือบ่หิวว่ามื้อนี้
กินหิวบ่ทันได้กินหยังอยู่เนี่ย
คือกันกินขนมปังสองแผ่นมื้อเช้านี่
ถ้วยหนึ่งอัน
ไปไปกินข้าว
แต่ว่าทางโรงแรม ร้านนี้มันแซ่บ
เออ ไป ไปกินราเมงกัน เอาโต๊ะไปไว้จ่ายตังค์
อ้าวเป็นหมอคนนึงเข้าไป
อืม คนเยอะไม่ไปนะคะ อาบุไน เออ เดี๋ยวไปเบิ่งกระติกน้ำร้อนกันอุ้ม กระติกน้ำร้อน
นี่มันร้อนไม่ว่างเถอะ
เนี่ยขวามือนี่
นี่
อ้าวหาวแล้วง่วงนอนหรือเปล่าหนู เออไว้นี่ก็ได้
เอาไว้ก่อน
อืม กระติกใส่อันนั้นไปหน่อยๆนั่น อืม
รู้สึกเป็นยังไงบ้างอ๋อนี่
เป็นไงคะ
สบายใจ
อืม คนก็ไม่เยอะนะคะ ไม่จุนจ้าน
สบายใจ
ได้เที่ยวสบายใจ ประเทศนี้เป็นอย่างนี้แหละค่ะ
ต้องออกบ้าง
โลกส่วนตัวสูงครับ
อ้าวปลาดิ้น
ปลาอะไรเอ่ยมาอยู่ข้างบน
อ๋อนี่มาดูนี่
อันนี้ก็ขับรถอยู่บึ้นๆอยู่นี่
อ๋อนี่ของฟรีดูลูก ของลูกของแป้ไม่ใช่ของฟรีของแป้
อืม เนี่ย มีดแล่ซาซิมินะจ๊ะ
อ่ะ มันก็หยุดละบาด
เนี่ยปลาจ้ะ
เมื่อกี้ปลาดิ้นยุคคือบ่ดิ้นบาด
นี่ไงดิ้น
อ๋อนี่ดูปลาดิ้นเหรอ
<laughs> โอ้สุดยอดปลาดิ้นมันบก
อ๋อนี่ดูปลาดิ้นเหรอ
อันนี้มีดหั่นซาซิมิ โอ้ย คักเนาะ
มีดเก่ามีดมัน
ไปไปดูกระติกน้ำร้อนสำหรับไปโรงงาน
มีดฟรีคือนี่แหละแบบหั่นปลา
หน่อยๆเพราะใส่กระเป๋าอะนะกระทัดรัด อาภาพมาดู นะ นะ อัพภาพให้แฟนคลับดู
เออเออ บ่อยากนั่ง
ไม่อยากเดิน
นั่งนี่เสื้อละกะฟ้าจ้าเดี๋ยวมึงเนี่ยเด้อ
อืม แถว
อุ้ยเอาไปมึงของใหม่ไว้ออลลี่ไปมึงสวยข้ามไปยี่หล่ะมันคือของเก่า
โซฟา อันนี้ร้านมือใหม่
ถ้วยชามได้
ร้านของใหม่
อยากได้แบบเซรามิกอ่ะอยากได้ถ้วยแบบเป็นเซรามิกอ่ะมัน
อืม เซรามิกนะ จะได้สวยเลิศ
โอ้ยมันเป็นตะกินมือละสองถ้วยแค่นี้ค่ะ
นี่ไงคะ ของประดับอะไรคะ เนี่ย
เลย
จะเอาอย่างนี้หรือจะยังไง
นี่ อีหลีเออนี่แหละ
อืมสีมังจ้านั่น ข้างหลังพ่อใหญ่นะ
นี่ดีมากวันนี้ซื้อให้
<laughs> คนนี้ชื่อว่า สีมาแซง <laughs>
ใช่
ไทยเด็ดสึอืม
เจ็ดใบคุณนะ
อืม
นี่แม่
เออดีสวย
นี่ดีเจ็ดใบบ่แม่นราคามันเจ็ดใบเก้าคุณเนี่ยโชว์เนี่ยเห็นปะ
เอาไปดู อ่า เจ็ดใบเก้ามือใหม่
โชว์ได้โชว์ได้เนาะอืมแล้วก็
จ๋า
จ้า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 
จ๋า
อืมอยากได้เซ็ต
อุ้ยอุ้ยหนูทำไมต้องอมอ่ะ
เดี๋ยวสิ สิซื้อโต๊ะแนวนี่เอา
เออ กินข้าวอย่างนี้ก็ดีเนาะ
เอาโซฟาออกแล้วก็นั่งแนวนี้ดีกว่าบ่
อืม จะเอาออกทำไมล่ะโซฟา
สี่มั่งเก้า สี่มั่งเก้า
โอ้ย สามใบก็น่าสนนั่นน่ะ
สามใบ
นี่ตายคุณพ่อไปไหนเนี่ย
เขาเรียกสไตล์ modern เนี่ย
คุณพ่อไปไหนคะเนี่ย
สามใบห้าสาย modern เนี่ยเนี่ยบ้าน
สวยเนาะ ของสวยๆงามๆดูแล้วเจริญหู
แบบนี้สวยเนี่ย
ดูแล้วเจริญหูเจริญตา
นี่เอาแบบสามใบห้าซื้อเนี่ย
นะ
อืม
ดูแล้วเจริญหูเจริญตา
อันนี้มันแบบว่า
ยายอยากได้
ส่วนรับส่วนรับแขก
อืม
แต่แบบนี้นี่เนาะ ทันสมัย
ยายอยากได้ ไปไปดูกระติกน้ำร้อนกัน
อืมดูไว้ก่อนดูไว้ก่อน
ซื้อกระติกสักอัน ไปกินน้ำบริษัท เนาะ
อันนี้ก็บาท สามใบแปด สามใบแปดอืม
ของเก่าพันสองมาหาร้านของเก่า
โอ้นี่นี่นี่เซรามิกนี่นี่เซรามิก
อืม
อันนี้ซิงแปดเลยเหรอใบละเหรออันนี้เนี่ยโอ้ยอันนี้แก้วเหรอ
เอาอัพให้ดู ให้หายคิดถึง
อยากได้แบบ
โอเคนะคะ
ไม่ใช่แบบอุ้ยตำถาดค่ะ